ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทางช่องสิพาพี่น้องมา เที่ยวชมหรือเที่ยวเบิ่งสถานที่ของวัดไทยเจริญ เราผู้ชุมชนน้อยเราผู้สนามชัยเนาะครับ ว่าสิมีหยังแน่ อยู่ในบริเวณวัด สถานที่ต่างๆ หรือว่าหม่องต่างๆที่ พี่น้องลูกหลานชุมชน ได้สักการะบูชาไว้เป็นที่ระลึกก็สิมีหยังแน่ ครับก่อนอื่นก็คือ นี่แหละครับลมโพ ก็สิมีศาลเจ้าพ่อ เจ้าปู่ หลวงปู่หมโพเนาะครับ ครับที่พาไปเบิ่ง ศาลหลวงปู่พุ่มวัดพุ่มบ้านพุ่มบ้านพุ่มวัดหมองเดียวกันเนาะครับ กลูกหลานได้อาศัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจของลูกหลานเราผู้สนามชัย ก็คือ ศาลปู่ หลวงปู่หมโพล่ะครับลูกหลานก็ได้ พากันเรียกว่า หลวงปู่หลวงโพนี่ก็คือศาลที่ตั้งที่ประทับของหลวงปู่ ปู่หมโพของเฮาเนาะครับ ก็มี หลวงพ่อหลายองค์ผม ที่อยู่ใน หอในห้อง ของปู่หมโพ นี่แหละครับ ครับสถานที่นี้ก็คือเป็นสถานที่ลูกหลานเราผู้สนามชัยเข้ารบนับถือ ก็ให้เพิ่นเป็นผู้ปกปักรักษาลูกหลาน ว่าว่าลูกหลานที่มีความปรารถนาว่า อยากสอบได้หรือว่าเรียนหนังสือ ได้ไปสอบตั้งจังหวัดตั้งอำเภอหรือเรียนหนังสือไปถึงหอดว่าสิได้ไปตั้งจังหวัดตั้งประเทศ จังสี่ก็อืมได้มา จุดธูปขอพรขอนิมนต์หลวงปู่หมโพของเฮา ผู้เพิ่นปกปักรักษา ในเขต บ้านเขตเมืองหรือว่าทุกที่ทุกทานทุกหมองที่ลูกหลาน เราผู้สนามชัยได้มา อาราธนานี่ได้มาบอกมากล่าวได้อาราธนานิมนต์เพิ่นไปเบิ่งแย่งรักษา ที่เป็นว่าเป็นสอบคู่เป็นสอบหยังข้าราชการต่างๆครับก็อาศัย ได้มาขอนิมนต์หลวงปู่ ครับเมื่อว่าถึงเทศกาลบุญต่างๆในประจำปีประจำเดือนลูกหลานก็ได้พระนำ อาหารภาชนะอาหารไม่ว่าจะเป็นหวานเป็นข้าว ก็ของข้าวกับบ่ค่อยมีปานใดดอกครับส่วนมากก็คือของที่บ่ข้าวเนาะมาถวายเพิ่นมาบอกกล่าวเล่าแกง เพิ่นก็บ่ถึงกับว่าได้บนบานศาลกล่าวนี่บ่ได้บนเนาะครับ แต่ว่าลูกหลานก็เฮ็ดมาประจำตั้งแต่ เริ่มต้นมีบ้านมีวัดล่ะครับก็อาศัย สถานที่นี้เนาะครับเป็นสถานที่ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้มีความสุขความเจริญ ทุกท่านทุกคนลูกหลานบ่ว่าสิไปอยู่ต่างประเทศประเทศนอกประเทศในประเทศใดก็ตามเนาะครับ ครับวันนี้ก็มีพญาช้างอืม มีช้างซ้ายขวาครับก็อาศัย ความร่วมมือจากท่านนายก ปัจจุบันนี้แหละครับได้ สร้างหรือว่าได้ถวายเอ่อ หน้าเชนเอ่อหน้าเชนสร้างไงให้ครับหลวงปู่หอมโพ ให้เป็นบริวารเนาะครับอืม สร้างเผือกง่านิ่นยังกะว่ากันไปตามพี่น้องที่ที่มีความเห็น ครับสถานที่อืม ลูกหลานได้เคารพนับถือครับคือ บริเวณโฮมโพ ศาลโฮมโพครับต้นไม้ใหญ่เกิดตั้งแต่ นาสิเกิดตั้งแต่ผมพ่อมบ้านหรือว่าสิก้อนบ้านก็ได้เนาะครับ หมู่บ้านเฮานี่ก็ได้อพยพหลบหลีกมาจากทางบ้านผำใหญ่ ก้อนนานี่ก็บ่ทันมีมา ก็หลังจากทางบ้านผำเพิ่นมี โรคระบาดบ่ดีจังสันแล้วก็ ปู่ทวดเพิ่นอพยพมาลูกหลานที่ ได้มาเกิดอยู่นี่ก็ได้ใส่นามตระกูลหรือว่าปู่ไส้จังสันแล้วก็เลยเอานามตระกูลที่ลูกหลานเกิดอยู่นี่ก็ โดยแท้โดยตรงก็คือไชยเสนาเนาะครับ ครับวันนี้ผมกับสิพาพี่น้องไปเบื้องอีก ในบริเวณนี้แหละครับ ในบริเวณวัดของเฮาเนาะ เอ่อเลี้ยวมาสายจักหน่อย เลี้ยวฝ่าเอ่อหมุนฝ่ากับบดีไหล ขึ้นลื่น ไหล ครับตามถนนเขาวัดก็ได้เทคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับนี่คือ เป็นอาคารหลังหนึ่งเนาะครับที่ สำคัญใน ชุมชนในหมู่บ้าน บ่ว่าสิมีการประชุมทางบ้านทางวัดร่วมกันบ่ว่าสิเป็นเราผู้ สนามชัยสองหมู่ใส่กันเฮาก็มาอาศัย อาคารหลังนี้แหละครับหรือทางเทศบาล เพิ่นมี ภารกิจที่ร่วมประชุมทั้งสองหมู่ ก็อาศัย อาคารหลังนี้แหละครับอาคารหลังนี้ก็ หลวงพ่อ องค์กรคือหลวงพ่อเชิดเพิ่นได้ พาลูกหลานได้สร้างไว้เนาะครับ ครับสถานที่ หนึ่งก็คือนี่ก็คือโบสถ์เนาะครับอุโบสถ เพื่อ มีไว้แม้ถึงเวลา มี ภารกิจกิจกรรมหรือว่า ภารกิจทางสงฆ์เพิ่นก็อาศัย อุโบสถใส่โบสถ์หลังนี้แหละครับเพราะว่าจะเป็นอุปสมบท หรือว่า ลงโบสถ์ย่าม วันศีลในเขาพรรษาเพิ่นก็มี อาศัยอุโบสถครับ อุโบมีอุโบสถหลังหนึ่งต่อมานี่ก็คือ หอระฆังเนาะครับหอกองหอระฆัง กองกับระฆังก็อยู่หอเดียวกันเลยเนาะครับ ครับทางระฆังก็สิเห็นแน่ริบรี อยู่ชั้นสองครับ ทางระฆังเพื่อสัญญาณ ลูกหลาน เราพูดสนามชัยได้ยินเสียง สัญญาณยามเช้าก็เพิ่นอาศัยเสียงระฆังเนาะครับ ตีแล้วก็ไป โคจรบิณฑบาตลูกหลานผู้มี โอ้เห็นบ่เนาะ บ่เห็นจ้อย ครับ เห็นแน่หน่อยๆครับนี่คือกองเพลใบก็เอ่อก็มี การใส่ของหลวงพ่อก็คือว่าแหละเนาะครับ เพื่อเตือนสัญญาณต่างๆบ่ว่าจะเป็นวันศีล ยามเช้าตีกองเช้ามีบุญมีทานก็ใส่กองโฮม หรือว่าเป็นวันปกติ ห้าโมงเช้าหลวงพ่อเพิ่นก็ ตีกองเพล ญาติโยมอยู่ทางในบ้านก็สิได้รู้ว่าเออห้าโมงเช้าแล้วหลวงพ่อตีกองเพลแล้วไปเพลก็ได้ว่าไปตาม ระยะการเนาะครับ หน้านี้บัดนี้ก็ลูกหลาน ครับต่อมานี่ก็คือเอ่อรูปเหมือนหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์กรเนาะครับนี่ก็คือ หลวงพ่อเชิดที่ ลูกหลานได้หูจักในนามหลวงพ่อ เจ้าอาวาสหลวงพ่อเชิดครับห้องก็มืดจักน้อยเนาะครับ ครับนี่ก็คือเป็นรูปปั้น ครับตั้งที่เห็นด้วยนี่ก็คือเอ่อโต๊ะหมู่ ที่หลวงพ่อเพิ่นเคย ได้พำนักอยู่นี่แหละครับเป็นโต๊ะหมู่ ไปเพื่อบูชา ครับนี่ก็คือรูปปั้น หลวงพ่อเชิดของเฮาครับก็ขออนุญาต บาดหมางเด้อหลวงปู่หลวงพ่อเอ้ยลูกหลานขอถ่ายคลิปเพื่อที่แจ้งข่าวกับลูกหลานผู้อื่นๆอีกที่เพิ่นบ่เห็นบ่รู้จัก ถ่ายคลิปลง YouTube เผยแพร่นี่ครับนี่ก็คือ ครับเป็นห้อง รูปเหมือน ของหลวงพ่อเจ้าอาวาส เพิ่นก็ได้มรณภาพไป ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบหกเนาะครับก็โดนปีพอสมควร ครับนี่คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวลูกหลาน ชุมชนหนองผู้สนามชัยมาทำบุญประจำวันหรือว่าวันศีลก็สิได้นำดอกไม้ ธูปเทียนมาสักการะบูชา ประจำทุกศีล อย่างหน่อยก็เมื่อวันศีลบ่ได้ขาดเนาะครับ ลูกหลานก็ได้มา กราบมาไหว้ระลึกถึงคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครับเพิ่นก็ได้ มรณภาพไปแล้วจังทีพี่น้องเพิ่นเคยได้รู้จักว่าแต่พศ โดนแล้วล่ะครับยี่สิบห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นวันที่ หลวงพ่อเพิ่นได้มรณภาพ ละสังขารเนาะครับ